ประสบการณ์จากผู้ที่มา coaching ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ได้ไปเจอสิ่งหนึ่งมาก็คือ scammer ค่ะนะ เธอเล่าว่าเธอเจอ scammer ที่มาในรูปแบบของคนจริงๆ วิดีโอคอลคุยได้ พูดคุยเหมือนจริงทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็สร้างความไว้วางใจอย่างรวดเร็วนะ แต่พอเริ่มขอให้เธอทำธุรกรรมโน่นนี่นั่นปุ๊บ พร้อมกับเตรียมรหัสไว้ให้ด้วยนะคะ โชคดีที่เธอมีสติไม่กดจึงเข้าไปนะคะ เพราะรู้เพราะรู้ทันว่ามันอาจนำไปสู่การหลอกลวงหรือว่าดักข้อมูลส่วนตัวนะคะ สิ่งสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือว่า อย่าด่วนเชื่อคนที่เพิ่งรู้จัก แม้เขาจะดูน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตามนะ ระวังทุกสิ่งหรือเว็บไซต์ที่ถูกที่ถูกส่งมาให้นะคะ โดยเฉพาะถ้าต้องกรอกรหัสหรือข้อมูลสำคัญ สติคือสิ่งสำคัญที่สุดในการป้องกันตัวเองจากอันตรายในโลกออนไลน์ค่ะนะ ทุกความผิดพลาดที่ผ่านมาคือบทเรียนนะคะ ที่จะช่วยให้แข็งแกร่งและฉลาดขึ้น อย่าลืมว่าการเรียนรู้คือการลงทุนที่ดีที่สุด เพื่อปกป้องตัวเองจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดค่ะ ถ้าคุณอยากเรียนรู้วิธีสแกนคนนะคะ ไม่ให้โดน scammer scammer นะคะ ฝึกทักษะการสังเกตค่ะ และสร้างเกราะป้องกันตัวเองให้ได้ ลองเริ่มจากคอร์สหรือว่า อีบุ๊กที่เป็นความรู้ในด้านที่คุณกำลังประสบปัญหาอยู่นะคะ ที่จะช่วยคุณแยกแยะคนจริงหรือ scammer และทำให้คุณปลอดภัยในโลกออนไลน์ค่ะนะเตือนภัยไว้ก่อนนะคะ scammer ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ มีพัฒนาการก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะ อะไรก็ตามที่พวกพี่ออกมาไลฟ์มาสอนอะไรต่างๆ พวกนี้ scammer เขาก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะนะซึ่งตรงเนี้ยในส่วนของคนที่เขาทำอาชีพพวกนี้เขาไม่ได้รู้สึกว่าผิดนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นอาชีพของเขาค่ะ เราไปเชื่อเขาเองนะ ทางที่ดีหาเกราะป้องกันตัวเอง หาความรู้ค่ะ ลงทุนแค่นิดหน่อยเพื่อตัวคุณเอง บางคนน่ะส่งเสีย scammer มา สองสาม ปีนะพี่จะบอกให้